ครับวันนี้อาจารย์เก่งได้มาสำรวจเส้นทางในอำเภอเนินสง่านะครับ ว่ามีศาลเจ้า ใดบ้างนะครับ ที่จะเป็นที่กราบไหว้สักการะของคนอำเภอเนินสง่านะครับ วันนี้เราได้มาอยู่ที่อำเภอเนินสง่านั้นได้มาพบกับศาลเจ้าพ่อบุญจันทร์นะครับ เป็นศาลเจ้าที่มีความศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอำเภอเนินสง่าให้การกราบไหว้บูชาขอพรมาโดยตลอดนะครับ เรามาดูด้านในนะฮะ นะครับบริเวณศาลเจ้านั้นนะครับ จะมีความ สวยงามตามแบบของรูปแบบศาลเจ้าในทางภาคอีสานนะครับ ในต่างจังหวัดจะมีองค์รูปปั้นนะเจ้าพ่อบุญจันทร์นะครับ แล้วก็มีบริวารนะครับนะฮะที่มีการสักการะกราบไหว้นะครับศาลแห่งนี้นะครับ มีการจัดสร้างมานะครับ แล้วเสร็จเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมปีพุทธศักราช 2551 นะครับ ได้มีศรัทธาจากชาวอำเภอเนินสง่านะครับ ด้านหลังของศาลนี่จะเป็นบึงตะเนินนะครับนะฮะเป็นบึงตะเนินซึ่งเป็นพื้นที่นะครับที่มีบึงหนองเนี้ยอยู่คู่กับชุมชนนี้มาช้านานนะครับ ชาวอำเภอเนินสง่านะครับ ได้กราบไหว้บูชาท่านเจ้าพ่อพญาแลเป็นที่เคารพนะฮะ สักการะบูชามาโดยตลอดเป็นเจ้าเมืองชัยภูมิเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ และนอกจากท่านเจ้าพ่อพญาแลแล้วในพื้นที่ของอำเภอเนินสง่าตำบลตะเนินนั้นนะครับ ก็จะมีศาลเจ้าพ่อบุญจันทร์นะครับ ที่ชาวอำเภอเนินสง่าให้ความเคารพกราบไหว้บูชามาโดยตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในพื้นที่นี้ จึงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอำเภอเนินสง่าให้ความยำเกรงเคารพกราบไหว้ขอพรที่พึ่งทางจิตใจนะครับ มาไหว้บนบานศาลกล่าวขอพรท่านที่นี่นะครับ แล้วก็ได้มีศรัทธาสร้างศาลหลังใหญ่หลังงามนี้ถวายบูชาท่านด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้อาจารย์เก่งก็ได้มาสำรวจเส้นทางศาลเจ้าแห่งนี้นะครับ ซึ่งศาลเจ้าแห่งนี้ก็น่าจะนำไปพิจารณานะครับ ร่วมในการจัดทริปบุญในวันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคม 2565 ในการไหว้ศาลเจ้านะครับ ประจำอำเภอทั้ง 16 อำเภอทั่วจังหวัดชัยภูมิ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ต้อนรับคณะนักท่องเที่ยวคณะศรัทธาสายบุญสายมูทุกท่านนะครับ ที่เดินทางผ่านมายังอำเภอเนินสง่านะครับ ได้แวะเข้ามากราบสักการะขอพรนะครับศาลเจ้าพ่อบุญจันทร์แห่งนี้ที่ตำบลตะเนิน ซึ่งจะต้องเลยวัดตะเนินนะครับ มานะฮะตามถนนเส้นทางนี้มาเรื่อยๆก็สามารถที่จะสอบถามชาวบ้านได้ว่านะครับศาลเจ้าพ่อบุญจันทร์นั้นไปยังไงได้บ้างนะครับ ทุกคนจะตอบได้ว่าให้ไป อีกสักระยะหนึ่งหรือเดินทางตามเส้นทางนี้นะครับ เพราะว่าเป็นศาลเจ้าที่ชาวอำเภอเนินสง่านั้นให้ความเคารพและรู้จักเป็นอย่างดีนะครับนั้นก็ขอเรียนเชิญทุกท่านมาท่องเที่ยวในท้องถิ่นอำเภอเนินสง่าและก็มาไหว้ขอพรเจ้าพ่อ บุญจันทร์นะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ และก็มาเที่ยวชมทำบุญที่วัดตะเนินนะฮะที่กำลังสร้างพระธาตุเจดีย์ที่กำลังสวยงามอยู่ณริมบึงตะเนินนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงมีโอกาสได้ขอเรียนเชิญทุกท่านมาท่องเที่ยวในจังหวัดชัยภูมิในเวลานี้นะครับก็และวันที่ 14 สิงหาคม 2565 ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมในการทริปบุญนี้กับทางอาจารย์เก่งนะครับและคณะ ทัวร์บุญนะฮะ 16 อำเภอไหว้ศาลเจ้าขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 16 อำเภอนะครับสร้างบุญสร้างกุศลเสริมดวงเสริมบารมีและขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เดี๋ยวเราจะไหว้ นะฮะเจ้าพ่อบุญจันทร์นะครับและบริวารเพื่อขอให้ท่านได้ช่วยอนุโมทนาและร่วมกุศลบุญบารมีกับเราในวันที่ 14 นะฮะวันที่ 14 สิงหาคม 2565 กับเราต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ